มาเบิ่งกันฝนเคียวครับ ใส่สี่ตัว นี่จะเป็น เคียว306นั่นเนาะครับ360ตัวถือก็มูครับเคียวนั่นแต่ว่า ใส่กับ ปาล์มสูงครับเอามาตัดปาล์มสูง เขาดีกันครับ ใส่กิบมัดสี่ตัว ก็ที่มัด อยู่ประมาณนี้ครับบอก ที่ลาออกจากหน่อย ขามันที่เอียงๆมา ประมาณนี้ครับเอียงออกมา ถ้าความมันที่ เกาะเกินไปครับ
ขึ้นมาไปกินน้ำกัน
เป็นเคียว SBL M22A ครับ เคียวรุ่นนี้ครับ ที่เป็นตาเคียวครับ
ชมกันไปชมกัน
<laughs> ชมกันครับ ไปชมตอนตัดกันเลยครับผม ว่าสิคมบ่ เอามาเบิ่งความคมครับว่าใช้ได้บ่ เคียวราคาต่ำๆ กับ ปาล์มสูงครับ เป็นด้าม16เครื่องเนี่ย ตัดปาล์มสูงก็ งั้นก็ถือว่าโอเคครับ คมดีครับ เพื่อน บาทเดียวบาทเดียวกันแหละครับ เคียว SBL ครับ ตัวนี้ก็360 บาท เมื่ออาชีพเขา บ่ใส่ของแพงครับไม่ฝีมือ ระดับผักการ <laughs> ประสบการณ์ เกือบ30 ปีครับ อยู่กับปาล์มมา อันนี้ย้อนแสง เห็นไหมครับ หวานจ้วยกันนะครับ เคียวถือกันเลย อยู่เฮาฝนเฮารับน้ำครับ สุดยอด มืออาชีพระดับพระการ
ต่อไปทางอะไร
ฮะ
ต่อไปกระสุน
นี่เด้ ขึ้นมา ใส่แต่ตัวนี้ครับ 306 หนึ่งกะคืนทุนไว้ครับ ปลาลายตัดรอบเดียวคุ้มนะครับ คมดีนะครับ ถ้าเราตั้ง ฝนเป็น
มันรูดมันรูด
เคียวรูดครับ ตัวล็อกรูด